นะครับ มาแล้วเราสั่งมา5ถุงครับ เป็นเชื้อสดเลย นี่ครับ5ถุงเลย เราสั่งมา เก็บในอุณหภูมิปกตินะครับเก็บในอุณหภูมิปกติ อากาศก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับวันนี้ มาดูกัน มาดูเชื้อไตรโคเดอร์มากัน นะฮะ เก็บ นะครับ นี่ครับต้นทุเรียนเรา หลังจากที่ประสบภัยมาใบร่วงนะครับใบไหม้ใบร่วงทั้งต้นเลยครับ พอดีนี่ครับต้นนี้ว่าจะมาใส่นะครับ มาใส่ป้องกันไว้ กันไว้ก็ดีกว่ารักษานะครับ ถ้ารักษามามันจะยากดังนั้นเราก็ใส่ ป้องกันไว้ดีกว่านะครับ การป้องกันก็คือเป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ กับปัญหาทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นรากเน่าโคนเน่าบ้าง เชื้อราใบจุด แอนแทรคโนสอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้คงจะไม่เกิดขึ้นมาอีกได้แล้วมั้งครับเพราะ เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยว ขออนุญาต ผสมก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็ บัวรดน้ำเนี่ยครับ เอาบัวรดน้ำนี่เลย นี่ครับบัวรดน้ำ ก็เอาเชื้อ1ถุงเลยครับ ใส่ในบัว แล้วก็ผสมเลย นะครับ นะครับ ผมก็จะ เชื้อ1ถุง ผมจะใส่ไม่หมดนะครับ ผมจะใส่ไม่หมดผมจะใส่ประมาณ1แก้วนะครับอันนี้คือเป็นของผมใช้เองนะครับ สำหรับท่านไหนที่จะใช้แบบไหนก็ตามที่ท่านสะดวกครับ ผมจะใช้1แก้วเนี่ยเอา ผสมและลดโคนเลย แต่ ตอนเย็นๆดึกๆผมว่าจะเอาตัวนี้ ผสมน้ำอีกนะครับ ปกติ1ถุงเนี่ยเราจะผสมได้เอามาผสมน้ำ20 ลิตรนะครับแล้วก็เอามากรองแล้วก็ฉีดทางใบผมว่าจะฉีดทางใบเย็นนี้แต่ ตัวนี้ผมจะ เทใส่ในอันนี้เลยครับ นี่ฮะ ผมจะเทใส่เลย จะทำเป็น เชื้อสดๆในนี้เลยนะครับคนให้สปอร์มันแตกตัวไปเลยครับ แล้วเราก็ราดโคนเลยครับ ใส่เยอะมันไม่มีปัญหาครับเพราะเป็น เชื้อราเป็นมันไม่มีสารเคมีครับ มันไม่มีสารเคมี เราทำเพื่อป้องกัน นะครับ ป้องกันดีกว่า มารักษาทีหลังนะครับรักษาทีหลังมันยาก นะครับ เปิดน้ำสีก่อนให้มันได้ หนึ่งบัวรดน้ำเลย ก่อนนี้ครับ เราก็เทราดอย่างนี้เลย นี่ครับ เราก็เทราดเทรุดเลย หลังจากที่เรานะครับหลังจากที่เรารดเสร็จแล้วนะครับเราก็ รดน้ำตามครับรดน้ำให้มันเปียกให้มันชุ่มๆเลยครับ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้ น้ำขังโคนนะครับ รดให้มันมีความชื้นในดินบ้าง เชื้อจะได้เดินดีครับ นะครับหลังจากที่เรา รดเสร็จให้มันชุ่มๆแล้วนะครับ ก็ ถ้า ก็หาฟางมากลบไว้บางๆนะครับ กลบไว้บางๆเผื่อไม่ให้เชื้อไตรโคเดอร์มาที่เราทำการ เทราดโคน โดนแสงแดดมากเกินไปครับแต่อุณหภูมิก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ก็ประมาณ 30-31 องศาครับอากาศก็กำลังครึ้มๆครับอากาศก็กำลังครึ้มๆ แต่ว่ามันก็มีแดดลงมาบางส่วนก็เลย ฟางรองบางๆนะครับรองบางๆรองเผื่อไม่ให้มันโดนแสงแดดโดนตรงเผื่อจะให้ข้างใต้มัน ยังมีความชื้นอยู่ จะได้อยู่ได้นานๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเป็น วิธีแนวทาง ป้องกัน เชื้อราไตรโคเดอร์เชื้อรา ในทุเรียนนะครับรากเน่าโคนเน่า เป็นแนวทาง นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์หรือผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ ติชมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่อง YouTube ผู้บ่าวไทบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ